สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะประจำที่ 30 มิถุนายนปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 9 กับ 2 3 กับ 6 90 92 93 96 97 นะ 94 96 97 20 23 22 23 24 26 27 29 เนาะ 926 693 862 432 จับคู่ก็ 92 29 36 63 26 62 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปจีนบ่าย 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 70 71 72 74 76 79 971 579 240 642 เนาะจับคู่ก็ 4774 6996 7997ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ แต่ละแนวทางนะ 6 กับ 9 มาเหมือนกันต่างกัน 4 กับ 7 3 กับ 2 เนาะใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นอย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ